สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Hunter Bike Garage นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดู GPX Drone นะครับ อาการของลูกค้าก็คือ ปลดล็อกคอไม่ได้นะครับ คือกดสวิตช์แล้วบิดกุญแจสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้นะ แต่ว่ายังปลดล็อกคอไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูว่าต้องทำยังไงบ้างนะ เริ่มแรกเลยก็คือถอดแฟริ่งนะตามในคลิปเลย ถอดด้านหน้าออกแบบนี้นะ เนี่ยก็จะมองเห็นชุดสวิตช์กุญแจอยู่ข้างในเลย ไม่ต้องซื้อใหม่นะ อันนี้มันจะมีชิ้นส่วนภายในที่มันหลุดออก ในคลิปนี่คือผมแก้ไปแล้ว ตอนที่ผมทำเนี่ยลืมถ่ายไว้ นี่คือปลดล็อกได้ กดปลดล็อกปุ๊บแล้วเราก็บิดกุญแจ ไปถึงสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ครับ แต่ว่าคอมันยังไม่หยุดล็อกของอาการของลูกค้าที่เอามาเนี่ย ก็คือตัวสลักที่มันไปล็อกคอไว้ครับ ระหว่างแผงคอรถเนี่ย มันไม่ยอมออกมาด้วย ก็คือตัวนั้นมันหลุดจากตัวสวิตช์กุญแจภายในอ่ะ เราต้องถอดเบ้ากุญแจออกมาเพื่อแก้ไขมัน เริ่มแรกเลยนะ เดี๋ยวมาดูกัน ก็เอากุญแจออกจากรีโมทเนี่ย รีโมทมันจะมีกุญแจซ่อนอยู่ก็ดึงออกมา เสร็จแล้วเดี๋ยวตอนที่เราทำเนี่ย เราจะต้องเสียบเข้าไปในรูของมันตรงนี้ แต่ตัวนี้มันเป็นแค่ฝาครอบนะครับ เวลาเราจะถอดจากเบ้าออกมันก็คือต้องไขน็อตหัวแฉกตามในคลิปเนี่ยครับ มันจะมีน็อตไขควง หัวแฉกอยู่ตัวหนึ่งไขออก แบบนี้นะ เห็นไหม แล้วก็ จะมีน็อตเป็นประแจดาวอีก2ตัว อยู่ด้านข้างฮะ เห็นไหม เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะ มองเห็นหรือเปล่า นะฮะ ตัวใหญ่ๆเลยครับ เบอร์12 หรือเบอร์10นี่แหละผมจำไม่ได้ มีอยู่2ตัวข้างบนกับข้างล่างนะ จะไขยากหน่อย ผมจะขึ้นรูปให้ดูอีกทีนึงฮะ หน้าตาของมันก็จะประมาณนี้นะ ก็คือเดี๋ยวจะมีน็อตอยู่2ตัวด้านบนกับด้านล่างนะครับ แล้วก็มีไขหัวแฉก เป็นไขควงนะอีกตัวหนึ่ง แล้วก็จะถอดเบ้าออกมาได้แบบนี้ นี่ละ ตัวที่เสียก็คือตัวสลักที่มันขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ย แล้วหลังจากนั้นก็คือเราจะไขน็อตตรงนี้เป็นหัวแฉกนะครับ2ตัว ออกเพื่อเปิดฝาสีขาวๆออกมานะ ไอตัวสลักที่ผมวงน่ะมันหลุดออกมา มันจะไม่ได้อยู่ในล็อกของมันนะครับ เปิดมาก็จะเห็นเลย แล้วก็ส่วนฝั่งนี้นะครับ ต้องเสียบกุญแจคาไว้นะครับ ตรงนี้ห้ามถอดนะ เพราะข้างในอ่ะมันจะมีเป็นชุดล็อกกุญแจเป็นทองเหลือง แล้วก็มีพวกสปริงอะไรอ่ะ ถ้าเราไม่เสียบกุญแจไว้มันจะเด้งออกนะครับ ต้องเสียบกุญแจคาไว้ตลอด ห้ามดึงกุญแจออกจากเบ้านะครับ พอเราไขด้านหลังออกปุ๊บไอ้ฝั่งนี้มันก็จะหลุดง่าย ต้องคอยจับไว้ด้วยนะครับ หลังจากที่ถอดมาเช็คทุกอย่างประกอบหมดแล้วนะครับ ตรวจสอบความเรียบร้อย ก็มาลองทดสอบดูว่าใช้งานได้ไหมอะ ภายในจริงๆไม่มีอะไรเลยครับ มีแค่ ไม่กี่ชิ้นส่วนน่ะ คือถ้าใส่กุญแจคาไว้ ถ้าไม่ทำไอ้ทองเหลืองที่ผมบอกอะ มันหลุดออกมาเนี่ย ก็คือไม่มีปัญหาเลยครับ ง่ายๆเลย แค่จับใส่สลักแล้วก็หล่อลื่นจาระบีนิดหน่อย ประกอบกลับเข้าแบบเดิมก็คือใช้งานได้แล้วครับ สำหรับปัญหาของ GPX Drone นะ ที่ปลดล็อกคอไม่ได้นะครับ อาจจะไม่ใช่ตัวรีโมทก็ได้นะ ตัวที่เป็นดอกกุญแจปกติก็มีอาการเหมือนกันนะครับ วิธีทำก็เหมือนกันเลย แก้แบบเดียวกัน ถ้า ไม่มี skill เป็นช่างก็แนะนำว่าให้เข้าร้านนะครับ แล้วก็ บอกเขาว่าอาการน่าจะเป็นแบบนี้ครับ ตัวสลักมันหลุดออกจากในเบ้ากุญแจก็คือ ถอดออกมา ประกอบใหม่แค่นั้นเองครับ แล้วก็หล่อลื่น กลับมาใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ไว้มีปัญหาอะไรจะมาอัปเดตให้ดูอีก เรื่อยๆนะครับ หลายๆรุ่นอยากให้ทำอะไรก็ สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ จะให้ซ่อมคันไหนรุ่นไหนเจออาการยังไงอะไรเงี้ย ถ้าผมเจออาการแปลกๆเดี๋ยวผมจะ แชร์มาให้ดูอีกทีหนึ่งวิธีการทำนะ อันนี้ผมไม่เห็นคนลงทำเลยก็เลย ลองทำดูเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆช่างนะ หรือไม่ก็ที่เป็นลูกค้าที่ขับรถรุ่นนี้เหมือนกันนะ ต้องมีเจอหลายคนแน่นอน ขอบคุณที่รับชมครับ